สวัสดีครับวันนี้เรามาดูวิธีการแทรกเลขหน้าในเอกสาร Microsoft Word นะครับผม ไม่ต้องพงเพลงอะไรมากครับมาเริ่มกันเลยนะครับผมเปิดโปรแกรม Microsoft Word นะครับ นี่ครับผมพอหน้านี้นะครับผม Blank Document ก็ได้ครับผม ว่างเปล่าครับ ตอนแรกก็ไปที่ Insert นะครับผม Insert แล้วก็เลือก Page Number ครับผม Page Number จะมีให้เราเลือกนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ Top of Page จะมีตัวอย่างให้ดูเลยนะครับ Microsoft ผมเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ Top of Page ก็คือ แทรกเลข หัวกระดาษเลยนะครับผมตัวอย่างครับผม เนี่ยครับผม หลากหลายมากครับ ว่าเราจะแทรกเลขตรงไหน Bottom of page ก็คือแทรกเลข ที่ท้ายกระดาษ ก็คือท้ายกระดาษล่างกระดาษนะครับผม Page Margin ก็ แทรกเลขที่ขอบกระดาษนะครับขอบกระดาษจะมีตัวอย่างโชว์ให้เราเลือก Current Position ก็คือแทรกเลขที่ตำแหน่งปัจจุบันนะครับเนี่ย ในส่วนของ Format Page Number ก็คือ เรา จะรูปแบบเลขหน้าแต่นี้คือจะหน้าก็นี่ก็ remove page ก็คือเอาเลขออกนะครับ เนี่ยสมมติเรา บนหัวกระดาษนะครับเราเลือกตัวอย่าง ตัวอย่างแรกก็ได้ เนี่ยครับ เลขหนึ่งครับผม โอ้ หน้าต่อไปก็ เลข2ครับ แค่นี้ครับง่ายๆครับ สมมติว่าเรา จะไม่เอา เลขหนึ่งใช่ไหมครับ เริ่มต้นที่100ก็ได้หน้าที่100แล้วก็ insert ก็ page number อันนี้เรามาเลือกที่ format page number นะครับผม เนี่ยครับผม เนี่ย format page number number format ก็สามารถเลือกว่าจะเอา A B C อะไรก็เนี่ยเป็นเลขภาษาไทยกอไก่กอไข่มีหมดครับ หรือว่ามันจะเอาเลขภาษาไทยก็เนี่ย เริ่ม100 100 ก็โอเค ก็แทรกครับ page number ก็ เอาด้านล่างก็ได้ เนี่ย ครับ100เริ่มที่100ครับ แค่นี้ครับเนี่ยครับแค่นี้ครับ วิธีการแทรกเลขหน้าใน Microsoft Word นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ